สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านรถบรรทุกดีๆ มีรถหกล้อดัมติดเครน มารีวิวแนะนำเสนอ ตัวนี้เป็นรถ หกล้อ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรง ปีจดทะเบียน สองห้าห้าหก ตัวกระบะเก็บสีใหม่ พื้นกระบะปูใหม่นะครับ ช่วงล่างชัสซีไม่มีสนิม ซับไม่บวม ตัวกระบะกว้าง สองจุดสอง เมตร ยาว สามจุดสี่ เมตร ชัสซีสวย ตัวเครนเป็นทอร์นาโด สองจุดเก้า ตันนะครับ ขากลม สี่ปลอก สามชัก ท้องวีนะครับ เครนใช้ได้ตามปกตินะครับ พื้น ปูใหม่นะครับ เก็บสีกระบะใหม่ทั้งหมด ภายในเบาะไม่ขาด แอร์เย็นปกตินะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า ทางร้านขายและรับซื้อรถกระบะทุกชนิด และหาเราเจอบน Google เพียงพิมพ์รถบรรทุกดีๆนะครับ อันนี้เป็นเสียงเครื่อง เครื่องดี เครื่องแน่น ลูกค้าสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ